หัวอกลูกสาว ลูกหนุนสุดคิดถึง โพสต์ถึงพ่อครั้งมีชีวิต มิตรภาพอ๊อฟไม่เคยจางหาย แม้ผู้เป็นพ่อจากลาไปแล้ว หัวอกคนเป็นลูกสาวครับอย่างลูกหนุน ศุภรา วงษ์กระจ่าง ทายาทแฝดของตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่าง ยังคงคิดถึงผู้เป็นพ่อ วันนี้ครับลูกหนุนโพสต์ ไอ จี Story ของตัวเองเป็นภาพของคุณพ่อของตัวเองขณะกำลังทำงาน ก่อนหน้านั้นครับลูกหนุนได้โพสต์ภาพวัยเด็กของตัวเองขณะเพื่อนซี้อย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงนะครับอุ้มลูกแฝดทั้งคู่ โดยมีตั้ว ศรัณยูนั้นยืนอยู่ข้างๆ ใบหน้านั้นเปื้อนยิ้ม และอีกภาพนั้นครับเป็นภาพปัจจุบันที่ร่วมไว้อาลัยการจากไปของตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่าง ซึ่งทั้งลูกหนุนลูกหนังนั้นครับนั่งอยู่บนตักของอ๊อฟพงษ์พัฒน์เหมือนวัยเด็กอีกครั้ง พร้อมกับแคปชั่นว่า Then and now always have and always will โดยบีบีเอกนาลีครับลูกสาวของอ๊อฟพงษ์พัฒน์นั้นครับก็เข้ามากดไลค์ด้วยเช่นกันท่ามกลางแฟนๆนั้นเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมาก เรียกว่าเป็นความรักความผูกพันและความห่วงใยครับที่สองครอบครัวนี้มีให้กันเสมอมา เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ